สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิส 1997 นะครับวันนี้ ในช่วงโควิดนะครับหลัง <laughs> วันแรงงานนะครับเดือนพฤษภานะครับมาพบกับผมนะครับวันนี้ผมมี เรื่องราวที่จะมาคุยเล่าสู่กันฟังนะครับในแวดวงของออฟโรดนะครับในแวดวงของรถตัวยกสูงนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับได้รับใช้นะครับลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับกับ Isuzu V-Cross นะครับตัวโมเดลปี 2021 นะครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับที่จะนำเสนอให้สำหรับลูกค้านะครับวันนี้เรามาติดตาม ชมกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โก้นะครับลูกค้าท่านเจ้าของรถ Isuzu D-Max ครับสวัสดีครับพี่โก้ครับสวัสดีครับผมโอเควันนี้เราคุยกันแบบสบายๆนะครับเพราะว่าโดยเบื้องต้นก็คุยกันในไลน์เนาะพี่โจ้ติดตามผมทักมาในไลน์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ครับผม
ก็มี ปัญหาปรึกษานะครับ Isuzu ตัว V-Cross นะครับ วันนี้ผมจะคุยครับพี่โก้เนาะผมกำลังสับสนกับพี่โจ้นะครับเพราะว่าพี่โจ้ศรีสะเกษพี่โก้สุรินทร์นะครับสุรินทร์นะครับผมที่มาตอนนี้มาให้อาจารย์นุคือ
ครับผม
Isuzu V-Cross ด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้พี่โก้ Isuzu V-Cross ตัว 4 Wheel นะครับเป็นแคปนะครับวันนี้ ช่วงล่างเดิมๆตอนนี้คือพี่โก้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้รถมันเป็นยังไงบ้างครับ เดิมๆครับที่พี่ขี่
ถ้าเดิมๆจริงๆนะผมว่าช่วงล่าง ถ้าขับเร็วเอาไม่อยู่แน่เพราะว่า
ขับเร็วเอาไม่อยู่
ถ้าเจอหลุมเจออะไรโดด
โด
เด้งแบบโอ้ย
ดเป็นโดดมาครับ
จนรับไม่ได้
รับไม่ได้ตอนนี้ที่พี่โก้ทำไปก็คือจะมีในส่วนของแม็กกับยางเนาะที่พี่โก้เปลี่ยน
ครับผมเปลี่ยนยางกับแม็กมา
แม็กกับยางตอนนี้คือใส่ตัวยางBF Goodrich นะครับเป็น all terrain ผมไม่ได้ดูล้อขนาดเท่าไหร่ครับ
18ครับ
18ก็น่าจะเป็น 265
265 65 18
265 65 18นะครับยางBF Goodrich นะครับเป็น all terrain นะครับตอนนี้ก็คือ ในส่วนของยางมันก็โอเคแล้วเนาะมันขี่ดีแล้ว
อืม
<laughs> แต่ว่าขับช้าเนี่ย เป็นยังไงครับ
ขับช้าถ้าไม่มีหลุมมันก็ไม่โดด <laughs> ถ้ามีหลุมมันก็โดดถ้าเจอพวกเนินพวกดักอย่างเงี้ยถ้าหลงไป ท้ายปัดอะ
มีอาการท้ายปัดด้วยคือ
<laughs>
โดยส่วนตัวของผมก็คือมีโอกาสได้เทสทดลองขับ รถตัวเดียวกันนะครับในหลายๆคันแต่ไม่ใช่คนที่ใช้รถประจำนะครับ feeling อารมณ์ต่างๆปัญหาต่างๆผม ไม่ทราบทุกอย่างนะครับทีนี้ก็ต้องให้พี่โก้แชร์ประสบการณ์ตัวนี้ก็คือมันโดดใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะว่าคันก่อนหน้านี้พี่โจ้ทำพี่โจ้ก็ออกมาก็ใช้พี่โจ้ขี่ได้ประมาณ กี่หมื่นสี่ ไม่ถึงหมื่นมั้ง
รถผม 4,000 กว่าโล
4,000 กิโล <laughs> นะครับคือรถใหม่ๆเลยครับพี่โก้ก็อาการเหมือนเดิมพี่โก้เปลี่ยนรอบพี่โจ้นะครับเปลี่ยนโช้คไปเซตหนึ่งเสร็จไม่จบก็เลยมาจบที่ ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำก่อนนะครับไอตัวโช้คที่ผมจัดให้พี่โก้วันนี้ก็คือเป็นตัว bp-51 ของ OME Emu นะครับซึ่งตอนนี้ก็น้องๆกำลังเซตค่าอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นเซตที่ว่าด้านหน้ามาพร้อมกับสปริงนะครับด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวๆนะครับใช้กับตัวแหนบเดิมวันนี้ผมก็จะเซต เขาเรียกจัดทรงให้พี่โก้หล่อๆนะครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวพาพี่โก้ไปทดสอบดูนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามตอนนั้น นะครับผมโอเคพี่โก้เดี๋ยว ก็ชม ดูช่างเขาทำไปได้
ครับผม
นะครับตอนที่รถเสร็จเดี๋ยวผมพาไป test ผม เดี๋ยวพาท่านดูรอบนึงครับผมครับวันตอนนี้ก็ตามไปดูครับรถที่ช่างเขากำลังจัดการกันอยู่ครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งตัวโช้คอัพ bp-51 bp-51 เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับตัว Isuzu D-Max V-Cross โมเดลปี 2021 นะครับ step การทำท้ายคลิปผมมีบอกนะครับว่ารถคันนี้ step หน้ายกเท่าไหร่หลังทำแบบไหนบ้างมีการปรับ compress rebound เท่าไหร่บ้างนะครับท้ายคลิปฝากติดตามด้วยท้ายคลิปเดี๋ยวผมเผย <laughs> เขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมแนะนำนะครับบอกวิธีการปรับตั้งว่าคันนี้นะครับลูกค้าที่ขับเนี่ยชอบ feel อารมณ์แบบไหนพี่โจ้ชอบแบบไหนแล้วก็คันนี้พี่โก้สุรินทร์นะครับชอบแบบไหนตามผมมาครับตอนนี้ผมจะพาพี่โก้ไปทดสอบแล้วก็ขับดูนะครับปรับ feeling อารมณ์ในการขับผมก็ยังไม่ทราบว่าสไตล์การขับพี่โก้แบบไหน <laughs> นะครับคือผมตอนนี้ผมปรับโดยรวมๆนะครับสไตล์นุ่มๆก่อนให้พี่โก้ลองทดลองขับดูครับผมตามมาครับ พี่เชิญเลยครับผม เอาแบบเต็มที่นะครับแบบคือสไตล์ที่พี่ขับเลยคือผมปรับนุ่มนิดนึง <laughs> ตอนนี้นี่ลูกค้าถามมาอยู่ในนั้น YouTube รถเขาถามว่าคันนี้ปรับ compress rebound เท่าไหร่เขาถามมา ฝากในคลิปนี้เลยครับ คันนั้นผมปรับ com 3 rebound 2ครับ <laughs> พวกนี้ต่างไหมครับ ตอนนี้ต่างแล้วครับต่างแล้วขึ้น <laughs> ด่านแรกต่าง
รู้สึกต่างตั้งแต่ออกมาแล้ว
อ๋อรู้สึกต่างที่ออกมาคือต่างแบบไหนครับแย่กว่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม
รถมัน
มันไม่แย่กว่าเดิมแน่นอนครับ <laughs> แต่ต้องลองดูก่อนคือตอนนี้คือผมปรับอารมณ์แบบ นุ่มครับผมปรับ compress 2 rebound 2ครับทั้ง4ล้อครับคือรถด้วยน้ำหนักตัวรถครับถ้าเปรียบเทียบกับรถพี่โจ้ตัวนั้นเป็น4ประตูเกียร์ออโต้4 wheel น้ำหนักมันจะมีมากกว่านี้นิดนึง มันก็ผมปรับคันนั้นปรับ compress 3 rebound 2ครับ ก็ขี่พอดี สักพักหนึ่งลูกค้าก็จะพยายามที่อยากจะปรับให้มันตึงขึ้นตึงขึ้น ตามความรู้สึกตามอารมณ์การขับ ตอนขับกลับมาเมื่อเช้าเนี่ยขับเส้นไหนครับ
มาทางส้มป่อยอะก็มา
ไม่ใช่24เนาะ24คือเส้นบ้านจานไม่ใช่เส้นกลางเส้นเข้ามากลางเมืองลองอัดยาวๆดูครับ ตอนนี้รถผมปรับแบบนุ่มนะครับลองขับดูชอบไหมนุ่มคันก่อนเนี่ยพี่โจ้เขาขับโหดเหมือนกันนะคันนั้นพี่โจ้ขับประมาณ106 104 106เป็นประจำ ก็เลยปรับตึงๆนิดนึงแต่นี่คือถ้าขับด้วยความเร็วเนี่ยจะปรับดึงนิดนึงครับ
ผมว่าเหมือนมันเยอะมันโค้งไป
มามันโค้งใช่ไหมครับตอนนี้
ครับผมเพราะว่ารถมันสูงแล้วเวลามัน
อยากให้มันอยู่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องลองไล่ไต่ระดับขึ้นครับแล้วหลังผมจะไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยว มาไล่ตัวล้อหน้าก่อน
หลังผมว่าโอเคนะ
โอเคใช่ไหมครับมาไล่หน้านะครับตอนนี้หลังตอนนี้นะครับ compress 2 rebound 2นะครับ ต้องดูก่อนครับตอนนี้เดี๋ยวข้างหลังลูกค้าแจ้งว่าโอเคแล้วนะครับผมจะปรับ rebound ด้านหน้าขึ้นหมุนพวงมาลัยซ้ายให้ผมหน่อยนิดนึงซ้ายสุดเลยครับ ตัวนี้ครับ compress ด้านนี้ครับ compress เนี่ยผมเอาไว้2ตัวนี้คือ compress ด้านล่างคือจังหวะที่รถมันยุบ คือถ้าบวกเยอะขึ้นได้มากนี่ก็คือมันจะแข็งขึ้นคือถ้าปรับไปด้านอ่อนเนี่ยก็คือมันจะนิ่มขึ้น ส่วน rebound ผมต้องใช้เทคนิคพิเศษก็คือต้องใช้โทรศัพท์ถ่าย <laughs> นะครับ rebound ตอนนี้ผมตั้งไว้2ผมจะปรับ rebound เพิ่มขึ้นประมาณ3
ครับ มันจะหมุนทวนกันใช่ไหม ตัวนี้จะหมุนทวน
ใช่ครับมันหมุนได้คือหมุนอิสระทั้ง2ตัวครับ
ไม่ตัวนี้ถ้าจะปรับให้แข็งก็หมุน
หมุนมาฝั่งนี้ครับ
ตัวนั้นหมุนไปฝั่งโน้นข้างบน
ข้างบนก็แข็งหมุนไปเหมือนกันครับ
หมุนตามทางเดียวกัน
ใช่ครับ compress ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่2ขีดนับแบบนี้นับ2ครับ rebound หาไม่เจอปะ โอเคแล้วครับ
โอเค
เปลี่ยน
รู้ได้
<laughs> ตัวนี้แค่1ต่างกัน1ระดับ ต่างเยอะเลยใช่ไหมครับ ลองดูครับลองความเร็วครับตัวนี้
มั่นใจกว่าเดิมเยอะสมมติถ้าเราบรรทุก มันต้องปรับอีกเหรอ
บรรทุกข้างหลัง ผมแนะนำ เล่นนิดเดียวเบอร์เดียวข้างหลังปรับง่ายอยู่ครับ ข้างหลังไม่ยาก คือแต่ว่าต้องนอนลงไปแล้วก็ปรับเฉพาะ compress ก็ได้ครับ ตอนนี้หลังยังไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ2 2ครับ คือถ้าปรับ compress จากตอนนี้ก็ได้ข้างหลังคือ ผมก็ว่ามันโอเคแล้วเราวิ่งรถเปล่าเนี่ยมันแค่นี้โอเคถ้าเกิดว่าพี่บรรทุกของเสร็จปุ๊บ พี่ก็ไล่ step ความ เขาเรียก compress นะข้างล่างไล่ขึ้นแค่ขีดเดียวก็พอครับ ขีดเดียวไล่ขึ้นเป็นคู่ก็ได้ครับ compress 3 rebound 3ขึ้นไปเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้คือถ้าเราชอบอารมณ์แบบคู่ ด้านหน้าเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราชอบอารมณ์แบบนี้แหละแต่ว่าทำไมมันเราขับด้วยความเร็วแบบ วันนี้จะขับเร็ว หรือว่ายังไงก็ตาม <laughs> แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยปรับคือถ้าอยากจะปรับก็คือปรับ step นี้ขึ้นไปเป็นคู่ครับ ตอนนี้มันคือ compress 2 rebound 3ยุบ2ยืด3พี่ก็ปรับขึ้นถ้าอยากขึ้นอีกก็ยุบ3ยืด4อย่างเงี้ยปรับขึ้นเป็นคู่มันก็จะได้อารมณ์แบบนี้ คือถ้าเปลี่ยน feel อารมณ์ ขึ้นเป็น com 2 rebound 4มันก็จะต่างอย่างนี้ครับ มันก็จะต่างอย่างนี้แต่ถ้าชอบแบบนั้นเราก็ปรับขึ้นไล่ step ขึ้นเหมือนกันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจริงครับของพี่โจ้ผมตั้งหน้า com ล่าสุดเนี่ย com 4 rebound 3คือพี่เขาชอบขับแบบนั้นผมก็ตั้งให้แบบนั้นครับด้วยน้ำหนักรถตัวรถด้วยน้ำหนักเกียร์ด้วยมันก็เลยปั๊บต้องตั้งเป็นแบบนั้น ข้างหลังของพี่โจ้จบอยู่ที่ com 3 rebound 2ครับพี่เขาจะชอบแบบนั้น rebound ให้มันน้อยกว่า คืออาจจะรูดแต่ว่า feel ลมมันก็ไม่ได้แย่ครับมันก็ดีโอเค
เห็นปิกอัพมันไล่ BM โอ้ทำไมมันวิ่งได้วะ วิ่ง106 107อย่างงี้ เออ <laughs> ไอ้รถเราวิ่งไปถึง105ก็ไม่กล้าเหยียบแล้ว
ลองเล่นได้ครับเล่นได้ ปรึกษาได้ <laughs> ว้าเหนื่อยกระโดดขึ้น <laughs> พี่โจ้เนี่ยจะไปกับลูกน้อย เพิ่งคลอดนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องมาทำรถให้มันแบบขี่ดี พี่โจเพิ่งได้ ลูกสาวมั้งไม่ได้ถามลูกสาวลูกชายนะที่ทำรถเนี่ยก็คือทำมาเพื่อให้ลูกอย่างเดียวเลย <laughs> วัตถุประสงค์คือตอนนี้พาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวเนี่ย นั่งสบายหน่อยปกตินั่งรถเนี่ยไปเวลาขับใช้งานเนี่ยใช้บรรทุกไหมครับมีคนไปด้วยไหมครับหรือคนเดียว
คนเดียว
คนเดียว
ก็ ไม่ค่อยจะบรรทุกหรอกก็ อารมณ์เผื่ออยากไปซื้อของอะไรนิดๆหน่อยๆเอารถเก๋งรถอะไรไปไม่ได้ข้างหลังลองเอาแข็งกว่านี้อีกสักเบอร์หนึ่งได้ไหม
ครับ ได้ครับเดี๋ยวนะครับ เวลา ก็คือเวลาเจอหลุมอะไรพวกนี้จับอารมณ์ก่อนว่าด้านหน้าชนปุ๊บ หลังเป็นไง มาแน่
ถนนสายนี้ดีไหมเนี่ย
<laughs> ทำไมครับ
เหมือนถนนดีไง มันต้องเอาไปขับกับถนนที่เราเคยวิ่งประจำมันจะรู้เลย
วิ่งประจำ แต่ถ้าพี่โจ้วิ่ง24ประจำครับพี่โจ้วิ่ง ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชวิ่งเนี่ย 3-4 จังหวัด พี่โจ้เขามีร้านอาหารอยู่โคราชนะคนนี้ เขาก็จะวิ่งทั่ว เขาจะวิ่ง24เป็นหลักผมก็เลยว่าไปอัดเลยครับเส้น24เส้นที่เคยขับเนี่ยไปขับ <laughs> ไปขับอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะไปปรับหาเองได้
ครับผมโทรถามได้ครับปรึกษาได้คือบางทีเราปรับเองโดยไม่มีหลักเนี่ยไม่มีคนปรึกษาเนี่ยมันจะไปทั่วครับ
ดู ครับผม
คนที่เขาดูวิดีโอผม หาลูกค้าไม่ได้ติดที่ผมนะติดที่กรุงเทพติดที่แต่ว่าเป็นของตัวเดียวกันก็โทรมาปรึกษา มีลูกค้า ติดใจ <laughs> โทรมาบอกอู้อาจารย์นู้นแนะนำดีมาก <laughs> ก็คือเราก็ใช้หลักการวิธีการว่ามันควรจะเป็นแบบไหนประมาณนี้ครับคือบางทีลูกค้าเนี่ยไปปรับ คือความตั้งใจคืออยากให้มันยุบเร็วยืดช้าก็ไปอัดแบบหนักอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้อารมณ์เลยครับกลายเป็นของดี ของดีๆเราไปทำมันเสีย <laughs> เราปรับหามันไม่เจอประมาณนี้ครับค่อยๆไล่ คือถ้าละเอียดจริงๆเนี่ยผมแนะนำปรับทีละครึ่งนะของผมปรับไล่พี่โจ้ผมไล่ทีละครึ่งก็คือแบบนี้ผมจะขึ้นครึ่งหนึ่ง คืออย่างสมมติว่าข้างหลังยังได้ตึงเนี่ยผมปรับแค่ครึ่งหนึ่งนะไม่เต็มขีดครับ
ถ้าลองอารมณ์ปรับลองปรับให้มันแข็งสักครึ่ง
ได้ ครับ ตอนนี้ผมปรับ compress ขึ้นครึ่งหนึ่ง มันจะเป็น อารมณ์ standard <laughs> วนกลับเส้นเดิมได้ครับ มาแล้วนะครับตึกขึ้นมาแล้ว เนี่ยคือครึ่งหนึ่งก็จะเล่นประมาณนี้ครับเล่นทีละครึ่งมันจะ คือครึ่งหนึ่งเนี่ย มันบอกอารมณ์ได้มันเห็นความแตกต่างไม่ชอบบอกได้นะครับ
ไม่ได้เวลามันตกแล้วโดดขึ้นนะ
มันขึ้นเร็วใช่ไหมครับ เดี๋ยวปรับ rebound ขึ้นเหมือนกับด้านหน้าครับ ตอนนี้ test อารมณ์นะครับ compress 2 ครึ่ง rebound 3นะครับโอแล้วใช่ไหมครับ <laughs> เป็นไงบ้างนะครับ
โอเคแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหมครับ
Okay.
ความรู้สึกตอนนี้คือมันพอดีมันนิ่มพอดีหรือว่ายังไงครับ นิ่มพอดี
นิ่มพอดีแล้ว นิ่มหนึบพอดีแล้ว
ทีนี้ หนึบใช่ไหมครับ ตอนเข้าโค้งมีความรู้สึกยังไงครับ
มั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะ
มั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะคือจริงๆถ้า ตอนแรกที่พี่โจ้ติดเนี่ยพี่โจ้มีความกังวลว่ารถมันนิ่มๆแบบนี้เนี่ย เวลาเข้าโค้งกลัวมันไม่อยู่ ผมเลยบอกพี่โจ้ว่าอัดเลยครับตอนเข้าโค้ง <laughs> พี่ก็เลยลองเข้าดูคือพี่โจ้ขับเร็วนะครับแล้วก็เข้าโค้งเร็ว พอเข้าปุ๊บระบบมันจะทำงานครับ คือตัวโช้คเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการยืดยุบที่แบบว่าต่างจากเดิมมากเหมือนกับว่าเราเข้าโค้งเนี่ยมันมีการเทน้ำหนักพวกนี้ ระบบบายพาสพวกนี้ มันทำงานครับมันจะทำงานพอดีมันถึงช่วงที่บายพาสมันทำงานพอดีมันก็จะเป็นแน่นไปเลยครับ จังหวะที่เราเปลี่ยนเลนแล้วก็ดึงรถกลับคืนประมาณพวกนี้ มันจะแน่น มันต่างเลยแหละครับ เวลาเราออกฟุบไปเนี้ย เดี๋ยวเซ็ตคันนี้เสร็จเราไปเซ็ตคันเอเวอเรสต์ต่อ <laughs> เอเวอเรสต์รถลูกพี่ยังเซ็ตไม่จบครับเนียนๆครับขับเร็วด้วยครับคันนั้น
ต้องลองเอาไปใช้ดูอะเอาหนึ่ง
ครับผม
ไปวิ่งกับถนนที่เราเคยวิ่งดู
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าถนนมันดีใช่ไหมครับ
<laughs> ก็วิ่งกลับบ้านก็รู้แล้ว <laughs> แต่ถือว่าที่ขับมาก็โอเค คิดว่า พอใจอ่ะ
ครับถ้าโค้งแบบนี้เรามีโอกาสเข้าแบบ หนักๆเข้า test ดูนะครับ <laughs> test ดูด้วยความระมัดระวัง <laughs> test เลยครับมันเอาอยู่จริงๆครับมั่นใจใช่ไหมครับออกนอกแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซ้ายข้างหน้านี่นะครับ คือถ้าเราขับถนนปูนแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ เราก็จะเซตให้มัน นิ่มกว่านี้นิดนึง ครับคือถ้าออกถนนปูนแบบพวกนี้มันก็จะมีลองขับดูเส้นแถวนี้ดูครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ของถนนลาดถนนปูนนะครับถนนคอนกรีต คือขับเส้นนี้ก็ได้นะครับผมพาไป test ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตอนเช้าที่ผมพา test นะครับ ตอนนี้ก็จะ test ถนนคอนกรีตนะครับแถว เส้นรอบสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานโรงพยาบาลมะเร็ง นะครับ ออกขวาก่อนเลยครับขวาก่อน หลังโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ ผมลองรถก็แถวนี้แหละครับ <laughs> ตามนี่เลยครับมันจะเป็นถนนเหมือนกับวงเวียน ถนนแบบนี้ขับเร็วนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าขับเร็วถนนคอนกรีตเนี่ย มันจะ รอยต่อแบบนี้ ลองดูครับ มันจะเก็บได้ดีมาก <laughs> รับได้อยู่ใช่ไหมครับแบบนี้
ครับผม
ผมไม่รู้เดิมๆมันเป็นยังไงถ้าขับประจำเนี่ยมันจะจำอารมณ์ได้ว่าเวลาขับถนน <laughs> ต่อไปก็จะเหมือนกับรถเหมือนกับ 4 wheel ครับ 4 wheel นี่มีโอกาสได้ใช้ไหมครับ ขับ 4
ไม่ค่อยมีโอกาสเลย <laughs> เพียงแต่เอาไว้เผื่อติดลมติดอะไรกันนั่นเองเวลาไปจอดกลางสนามฟุตบอล
ไม่ค่อยมีโอกาสนะครับ ของผมเนี่ยครับ 4 wheel เหมือนกันครับคือไม่มีโอกาสได้ใช้ครับฝนตกทีนึงเข้า 4 วิ่งเลยครับ <laughs> ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เรามีโชคดีมันต้องหา แบบหาโอกาสได้ใช้งานถนนแบบว่า ประมาณนึงเนี่ยปกติเขาจะหยอดหลุมกันเราลูดเลยครับตอนนี้คืออยากจะใช้โชค <laughs> เหมือนกับ 4 wheel ครับฝนตกมาถนนลื่นไม่ลื่นไม่รู้ผมใส่เลย <laughs> 4 wheel มันไม่มีโอกาสได้ขี่ได้ใช้ครับมันต้องหาโอกาสนี่เหมือนกันครับพี่ก็ไปเพิ่มมีโอกาสแล้วถนนลูกรังไงลูดเลยครับ
อืม
<laughs> ลองดูครับ ผมก็หาโอกาสลองแบบนั้น อยู่เรื่อยครับ <laughs> รถผมรถคันอื่นขับเห็นเขาขับหยอดหลุมโน่นนี่นั่น เราไปก็จัดเลยครับยาวเลยครับสาดปูด
ปีกต้องไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ไม่เกี่ยวอะไรกับยางนะใช่ไหมครับ เห็นเขาว่าถ้า
จะ
ไม่เปลี่ยนแล้วจะมีปัญหาอะไรกับยางอะไร
ไม่มีครับก็คือศูนย์ล้อตั้งแล้วครับมันตั้งได้
อืม
ปีกนกก็ใช้ตัวเดิมได้ครับใช้ตัวนี้แหละครับได้ถ้ามีปีกนกตัวปรับองศามันทำออกมาเนี่ยก็คือ มุมล้อเนี่ย มันจะตั้งได้ดีขึ้นเราจะเพิ่มมุม caster ได้ดีได้มากขึ้นกว่านี้แต่ ตอนนี้ก็คือมันอยู่ในค่าเกณฑ์ที่ว่า
แต่ตัวนี้มันยก
เกณฑ์มันรับได้ ครับอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานเดี๋ยวก็ตามมาครับปีกนก ครับตอนนี้ก็ พาลูกค้านะครับไปขับทดสอบแล้วก็มีการ เซตนะครับปรับตั้งโชคอัพนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวผมจะเผยนะครับค่าสเปคที่ผมทำกับรถคันนี้นะครับผมโอเคนะครับรถคันนี้ Isuzu D-Max V-Cross นะครับปี 2021 เครื่องยนต์ 3,000 ใช่ไหมครับ
ครับผม
เครื่องพล 3,000 ก็เครื่องยนต์ 3,000 นะครับเกียร์ manual ขับ 4 wheel นะครับเป็นตัว d-max Cab นะครับไม่ใช่ 4 ประตูไม่ใช่เกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักของรถกับ4 ประตูเกียร์ออโต้ 4 wheel น้ำหนักต่างกันแน่นอนครับทีนี้การปรับเซตโช้คอัพ มันแต่ละคันนะครับแต่ละเจ้าของ แต่ละคนขับนะครับแต่ละอารมณ์แต่ละ feeling ไม่เหมือนกันแน่นอนครับอย่างรถคันนี้นะครับรถของพี่โก้นะครับด้านหน้านะครับผมปรับตั้ง compress อยู่ที่2นะครับ rebound 3นะครับคันนี้และก็ด้านหลังนะครับ compress 3 rebound 3.5 นะครับการปรับตั้ง feeling อารมณ์นี้นะครับก็ ขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นไปนะครับตัวนี้คือค่าสเปคที่ผมปรับตั้งโช้คอัพนะครับในส่วนของความสูงนะครับด้านหน้าความสูงอยู่ที่822มิลนะครับส่วนด้านหลังอยู่ที่860มิลครับโดยประมาณนะครับจัดทรงก็จะอยู่ประมาณนี้โอเคนะครับผมโอเคในส่วนของอารมณ์การขับนะครับต้องขออนุญาตถามพี่โก้นะครับ เมื่อกี้ที่พาไปทดลองทดสอบขับเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ดี
ยอมรับของเขาดีจริงๆ
ครับผมตอนนี้ต้องให้พี่โจไม่ค่อยคุยมากครับ <laughs> ต้องให้พี่โก้ไปลองขับดูนะครับพี่โก้ถามผมว่าแอบถามผมว่าตอนที่ขับนะ ถนนอุบลมันถนนมันดีหรือยังไง <laughs> ครับผมก็คือขับทดสอบก็คือความหมายว่าเอ๊ะทำไมถนนมันไม่มีหลุมเลยนะครับก็เลยบอกพี่โก้ว่าเดี๋ยวขากลับพี่โก้ขับเส้นทางเดิมนะครับกลับทางเดิมนะครับลองทดสอบเดี๋ยวถึงบ้านสักวันสองวันเดี๋ยวผมโทรไปถามนะครับฟิลอารมณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่เปลี่ยนแล้วมีความรู้สึกว่ามัน
ครับผม ก็ผมคิดว่าคุ้มอ่ะกับรถที่เราซื้อมาเยอะแล้วก็เพิ่มอีกนิดหน่อยมันได้อารมณ์
คุ้ม
feel ต่างกันเยอะเลย
ครับผม โอเคตอนนี้ก็เพียง คำพูดเล็กๆน้อยๆนะครับจากพี่โก้ที่ทดลองขับไม่กี่นาทีเมื่อกี้นะครับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่โก้ขับลองใช้เลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขารับประกันอายุการใช้งานเนี่ย3 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางนะครับของ Oman Emu ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันอย่างแน่นอนนะครับพี่โก้ใช้เลยครับจากนี้ไป3 ปีเนี่ยคือทดสอบให้รู้เลยว่ามันทนจริงๆนะครับส่วนอารมณ์ยังไงพี่โก้ใช้แล้วค่อยมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับถ้าพี่โจมี Facebook มีอะไรไหมครับ
มีอยู่ครับ
มีฝาก Facebook ด้วยครับเผื่อ ท่านที่ติดตามนะครับอยากถามอารมณ์ว่าพี่โจใช้งานแล้วเป็นยังไงพี่โจฝาก Facebook ด้วยนะครับผม
ก็วีโก้จิบจิบครับ
วีโก้
จิบจิบ
จิ๊บจิ๊บภาษาเขียนเป็นภาษาไทย
ครับผม
ภาษาไทยนะครับวีโก้
โอ้ เขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่าฮะวีโก้เดี๋ยวจิ๊บจิ๊บวีโก้ก็คือ VIGO
VIGO
ครับผม
JIP JIP
JIP JIP นะครับวีโก้จิ๊บจิ๊บก็ เข้าไปทักทายพี่ได้นะครับหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ลงไปอยากถามอารมณ์จริงๆพี่โก้ปรับตั้งยังไงก็คือหลังจากนี้ไปพี่โก้ก็เอาไปใช้งานจริงนะครับผมก็จะได้แค่เพียงแค่โทรสอบถามเท่านั้นว่าอารมณ์ขับเป็นยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากทราบอารมณ์ติดต่อ ผ่านทาง Facebook พี่โก้ได้นะครับ VIGO JIP JIP
JIP
ครับวีโก้จิ๊บจิ๊บนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส 1997 Channel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณพี่โก้อย่างสูงนะครับที่นำรถมาให้อาจารย์นุนะครับได้เซตค่าให้วันนี้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม